บ่ให้
บ่ให้ เพราะว่าเฮาบ่มีเงิน อ๋อ ทางน้องเพิ่นบ่มีเงิน ถ้าว่าสมมุติว่ายายบ่ให้ไปโรงเรียน บ่มีเงินไป ก็บ่ได้ไป ก็บ่เป็นหยังเนาะ
โดย
โอ้ FC ท่านใด ผู้ใหญ่ท่านใดอยากให้น้องเฮียน ก็ติดต่อมาได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าย่านว่าปานนั้นยายบ่มีเงินบ่มีคำ อยากให้น้องเฮียน น้องก็อยากเฮียนอยู่เนาะ โอ้ ถ้ามีเงินก็สิได้เฮียน ถ้าบ่มีก็บ่ได้เฮียน ยายบ่มีเงินซื้อให้เนาะ สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาก็อยู่บ้านอยู่ซองอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านกุดบอน เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตเนาะ ทางบ่าวบอยก็ได้มาทางบ้านเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็สิมาหาลูกหลานนี่แหละ เพราะว่าเพิ่นว่าได้ยินข่าวว่าแม่เพิ่นถิ่มเพิ่นแต่ยังน้อยพู้นแหละพี่น้อง อยู่กับยายเนาะ ทางบ่าวบอยก็ได้มาหาทาง แต่ว่าบ่าวบอยก็นับถือเพิ่นเป็นหลานนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็มาอยู่ยายเลี้ยงก็มาหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางแม่เพิ่นก็ถิ่มตั้งแต่เพิ่นยังน้อยเกิดมาพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวบอยก็ได้เดินทางเข้ามาหาทางน้องเพิ่น สิมาสอบถามว่าอยู่การเป็นอยู่แนวใดเนาะ หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย ทางชื่อแนวใด เฮาก็สิมาสอบถามนำกันทางน้องเพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็อยู่มาแต่ก็ยายเลี้ยงก็หลายปีเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็อยู่กับยายก็อยากมาถามนำกันว่าทางน้องเพิ่นใหญ่ส่ำใดโตส่ำใดแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ทางบ่าวบอยก็สิได้มาหาทางน้องเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย โดย ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เฮาก็มาหาทางน้องเพิ่นเลย ชื่อแนวใดเนาะ เฮาก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย ก็หาเข้ามา สบายดีล่ะ
สบายดี
อ๋อ เจ้าชื่อแนวใด
ชื่อนางผา
ชื่อนางผา อายุจักปีเด้น้องล่ะ
อายุ 8
อายุ 8 ปี
โดย
อ๋อ อายุ 8 ปีพี่น้องเอ้ย น้องผา อยู่กับไผคุมื้อนี่น้องล่ะ
อยู่กับพ่อ
อ๋อ กับพ่อกับยาย
โดย
อ๋อ แม่เจ้าได้ฉะ
แม่ข้อยปะแต่ข้อยน้อยๆ
อ๋อ แม่ปะแต่เจ้ายังน้อยๆ พู้น
โดย
อ๋อ เป็นตาสงสารพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ย ทางน้องผาก็ได้ อายุ 8 ปี กะยายบ่เป็นคนเลี้ยง
โดย
อ๋อ ทางพ่อเจ้าไปไสจ๊ะ
ไปทำงาน
อ๋อ เพิ่นก็ส่งเงินส่งคำมาให้เจ้าอยู่บ่
โดย
อ๋อ กะบ่พออยู่พอกินเด้อเนาะ เพราะว่า ทางน้องผากะ อยู่กับยายพี่น้องเอ้ยพ่อเพิ่นก็ไปทำงาน ทางแม่นี่คือว่าปะเจ้าแต่ยังน้อย
โดย
อ๋อ เคยเห็นหน้าแม่อยู่บ่
บ่
บ่เคย อ๋อ ทางน้องเพิ่นบ่เคยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทาง น้องฟ้า ก็บ่เคย แต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่ช่วยยายเฮ็ดหยังแหน่
เฮ็ดเวียก
อ๋อเฮ็ดเวียกนึ่งข้าวนึ่งน้ำนึ่งข้าวนึ่งน้ำเป็นบ่
โดย
โอ้นึ่งข้าวนึ่งน้ำก็เป็น นึ่งข้าวนึ่งน้ำก็เป็นพี่น้องเอ้ยตักน้ำก็ได้บ่เจ้านะ
ดักได้
อ๋อ กะได้เรียนหนังสืออยู่บ่คุมื้อนี่
โดย
ได้เรียนอยู่ห้องปหยังแล้วนี่
ป.3
ป.3ปีนี้สิขึ้นป.4 อ๋อมีแล้วบ่การสมุดการเรียนหนังสือสมุดปึ้มสอแบบนี้มีแล้วบ่ทรงเสื้อผ้า
โดย มีแล้ว
มีแล้ว
โดย
ไผซื้อให้มีแล้ว
พ่อ
อ๋อพ่อฝากเงินมาซื้อให้แต่ว่าคันว่า
โดย
มีผู้ใหญ่ซื้อให้เอาอีกบ่
โดย
อ๋อสิเอาอีกพี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นก็ อยากได้อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าซื้อก็เพิ่นซื้อให้เป็นเสื้อแบบ ปีที่แล้วเดี๋ยวว่าปีนี้ยังบ่มีแบบว่าสิเข้าไปเรียนใหม่นี่
โดย
อ๋อ ปึ้มสอก็ยังบ่มีพี่น้องเอ้ย เรียนห้องป.3สิขึ้นป.4ก็เรียนเก่งอยู่บ่ล่ะ
โดย
โอ้พออ่านได้เนาะ
โดย
ทางน้องผาเพิ่นก็เรียนเก่งอยู่พี่น้องเอ้ย น่าสงสารเพิ่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า FC ท่านใดเห็นก็อยากช่วยเหลือทาง น้องผา หรือว่า ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่เห็นน้องผาที่บ่าวบอยลงคลิปไปอยากช่วยเหลือทางน้องเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็อยู่กับยาย กินข้าวกินน้ำแต่ละเทื่อนี่กินข้าวกับหยังนั่นล่ะ
กินข้าวกับแกงเห็ดปวก
อ๋อแกงเห็ดถ้า
แกงหน่อไม้
แกงเห็ดแกงหน่อไม้ถ้าว่า เจ้าก็ไปหานำบ่
โดย
อ๋อ เจ้าก็ฮู้จักเห็ดปวกอยู่บ่
โดย
ฮู้จัก หาหน่อไม้หาหยังเจ้าก็ไปหา
โดย
โอ้ทางน้องเพิ่นซื้อ
พ่อแม่ใช้เขาน้อยน้อยน้องก็ไป
อ๋อพ่อแม่ใช้ก็ไป
โดย
อ๋อไปว่าน้องเพิ่นสู้ชีวิตพี่น้องเอ้ยขยัน ฮู้จักความนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เวลาเพิ่นใช้ก็ไป เจ้าเอิ้น แม่เฒ่านี่คือคุมื้อนี่ก็เอิ้น แม่
โดย
อ๋อ เอิ้นแม่พี่น้องเอ้ยทางน้องผาเพิ่นก็ได้ เพราะว่า เพิ่นเลี้ยงเจ้าแต่น้อยๆก็ เพิ่นก็บ่ได้ตีเจ้าบ่เลยว่าบ่
โดย
โอ้เพิ่นก็บ่ได้ตี เพิ่นก็หักแพงเนาะก็สำลูกเพิ่นคนหนึ่งแหละพี่น้องเอ้ย ทางน้องผาก็ได้ อยาก สมมุติว่ามีคน อยากช่วยเหลือเจ้านี่เจ้าอยากได้หยังน้องล่ะ
ข้อยอยากได้ปึ้ม
ได้แบบว่ามิกชออยากได้ปึ้ม
โดย
โอ้อยากได้การเรียน
โดย
อ๋อ แบบว่าอยากได้หนังสือครับหนังสือเรียนนี่แหละพี่น้องเอ้ยทาง น้องผา เพิ่นก็ มีบ่ FC ท่านใดผู้ใหญ่ท่านใดอยาก ส่งน้องผาเรียนหรือว่า ให้น้องผา ซื้อมิกซื้อซอพี่น้องเอ้ย ซื้อมิกซื้อซอให้น้องเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยเล็กๆน้อยๆเนาะ เพราะว่า
โดย
อยู่กับพ่อตู้แม่ตู้นั่นแหละพี่น้องเอ้ยทางน้องผาเพิ่นก็ได้ อยาก เวลา ยามดำไร่ดำนาเจ้าก็ดำเป็นบ่
เป็น
โอ้ดำเป็น
โดย
โอ้ ไผสอนน้องล่ะ
พ่อแม่
โอ้พ่อแม่สอน
โดย
โอ้ลกกาลงมุ้งก็เป็น โอ้เฮ็ดได้ทุกอย่างพี่น้องเอ้ยทางน้องผาเพิ่น
โดย
น่าสงสารเนี่ยพี่น้องเอ้ยอยู่แต่กับยาย แล้วก็ ทาง ยายทางแม่ บ่มีพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องผากับแม่ปะไปแต่นางน้อยพุ่นแหละน่าสงสาร แต่ว่าอยู่กับยายพ่อทางพ่อเพิ่นก็ไปทำงานอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ หาเงินมาเลี้ยงลูกนั่นแหละ เพราะว่า น้องผาก็จนอายุ8 ปี ทางพ่อก็มาเยี่ยมอยู่บ่เนาะ
โดย
โอ้นานๆมาทีหนึง
โดย
อ๋อ นานๆเพิ่นมาทีหนึงมาเยี่ยมมายามทาง น้องเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาเพิ่นก็ ซื้อขนมข้าวต้มมาให้อยู่บ่
โดย
อ๋อซื้อขนมข้าวต้มมาให้ ทางน้องพาอยู่พี่น้องเอ้ย น่าสงสารเนี่ยแต่ว่า เรื่องข้าวเรื่องน้ำก็พออยู่พอกินอยู่แล้ววะล่ะ
โดย
โอ้ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะแต่ว่าอยากได้แนวการเรียนหนังสือ ก็ ไปโรงเรียนแต่ละเทื่อนี่ก็ได้เงินมื้อหนึงเท่าไหร่
พามือละพัน
มื้อละ1,000 กีบ
โดย
โอ้มันก็บ่พอซื้อแล้วของทุกอย่างก็แพงแน่นอนล่ะแต่ละมื้อนี่ก็ 10 20 พันพู้นแหล้วคุมื้อนี่มื้อละ1,000 กีบก็ ซื้อหยังได้มื้อละ1,000 กีบ
ซื้อขนมเทื่อก็โฮมเมียน
อ๋อ ผมไว้ซื้อหยังน่ะ
ซื้อปึ้มซื้อสอ
โอ้ทางน้องเพิ่นก็ฉลาดอยู่พี่น้องเอ้ย ผมไว้ซื้อปึ้มซื้อซอ แบบว่าขนมข้าวต้มนี่ก็เห็นหมู่กินก็บ่ได้คอยกินนำหมู่แล้วเนาะคันเฮาบ่มีเงิน โอ้ไปโรงเรียนก็บ่ค่อยได้กินพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ทางน้องพานี่ก็ เป็นตาแพงนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังอายุ 8 ปีอยู่เนาะ
โดย
กินข้าวกินน้ำ มื้อนี้กินข้าวกินน้ำกับแกงเห็ดปวก
โดย
กินข้าวกินน้ำกับแกงเห็ดปวกได้น้องผาเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย อยู่กับยาย ยายเลี้ยงแต่น้อยๆ กะบ่ได้ดื้อเลยว่าเจ้าก็ได้
โดย
โอ้ บ่ได้ดื้อ ไปอยาก คันว่าอยากไปหั้นไปนี่ก็บอกยาย
โดย
โอ้ เพิ่นก็ลูกบอกนอนสอนง่ายพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายายเป็นคนบอกเนาะว่า เออ ฮู้จักอย่างซั่นอย่างซี้ ยายเพิ่นก็แพงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงหลานเพิ่นอยู่กับยาย กะทางน้องผานี่กะอยู่เฮือนกับยายนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่ได้ ตอนนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ
โดย
กะเมืออยู่บ่บ้าน
ขอเมืออยู่ เทื่อก็นอนนา
อ๋อ ยายพานอนนาก็นอนนา
โดย
อ๋อ ยายพาเมือก็เมือ
โดย
แบบว่าไปโรงเรียนในหมู่พวกก็มีอยู่บ่ เขาบ่หลิ้นนำ
บ่
บ่มี
โดย
อ๋อ เขาบ่เว้านำบ่ หรือว่าแนวใด
โดย
ย่างไปบ่ไปโรงเรียนก็ได้
โดย
อ๋อ ไปโรงเรียนก็ย่างไป โดย โดย น้องผาเพิ่นก็อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าทางน้องเพิ่นก็ไปโฮงหำโฮงเฮียนนี่ก็หมู่ก็บ่เว้านำ
โดย
อ๋อ เจ้าปั่นไปกับไผซะ ส่วนหลาย
เทื่อก็ขึ้นนำหมู่ เทื่อก็ขึ้นนำอ้าย
อ๋อ เทื่อก็ขึ้นนำหมู่ เทื่อขึ้นนำอ้าย
โดย
ไกลบ่โฮงเฮียนน่ะ
โดย
อ๋อ ไกล ไกล ไผไปส่งแต่ละเช้า
บางเทื่อก็อ้าย บางเทื่อก็หมู่
แบบว่าไปส่งเจ้าไปโรงเรียนน่ะได้
โดย
อ๋อ ไปนำเพิ่น เจ้าก็มีรถถีบอยู่บ่ รถจักรยานบ่มี
โดย
โอ้ อยากไปโรงเรียนก็ต้องขอขึ้นนำหมู่
โดย
อ๋อ คันหมู่บ่ให้ขึ้นก็บ่ได้ไป
ย่าง
หมู่บ่ให้ขึ้นก็ย่างไป
โดย
อ๋อ ย่างไปก็โรงเรียนก็ไกลพี่น้องเอ้ย ว่าฮอดบ่โลหลักหนึ่ง
บ่
บ่ หลักหนึ่งพุ้นแหละว่าน้องหล่า โรงเรียน ข้ามน้ำข้ามในบ่โรงเรียน
โดย
อ๋อ
ขัว
ข้ามขัว
โดย
เจ้าบ่ย้านตกน้ำบ่
ย้าน
ย้านแต่ระวัง
โดย
เวลาเจ้าข้ามขัวก็อย่าไปส่องเบิ่งเด้
โดย
ย่างไปโลดให้มันวิด ย้านตกน้ำ เวลาน้ำห้วยนะ เป็นน้ำห้วยบ่ ขัวห้วย อ๋อ ຢ້ານວ່າຕົກນ້ຳຕົກໃນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງນ້ອງຜາເພິ່ນກະບໍ່ມີລົດຈັກກະຍານນັ້ນແຫຼະເນາະ ກະຍ່າງໄປ ຄັນວ່າໄປໂຮງຮຽນກະໄດ້ ຄັນຍາມບໍ່ໄດ້ໄປກະຊ່ອຍເພິ່ນຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາ.
ໂດຍ.
ວັນທິດວັນເສົາຄືວ່າກະມາໄຮ່ມານາ. ຢູ່ເຮືອນກະໄປໄຮ່ໄປນາພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວລາໄປ ຢູ່ແຕ່ໃນເຮືອນ ກະເຄີຍໄປຫຼິ້ນໄປຫົວຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ໄປຢູ່ ໄປຢູ່ແຖວໃກ້ໆເຮືອນນັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ທາງເຮືອນທາງຊານນ້ອງຜາກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງເອົາເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າ FC ທ່ານໃດຢາກຊ່ວຍເຫຼືອຊື້ຈັກກະຍານໃຫ້ນ້ອງຜາກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າທາງພໍ່ຕູ້ແມ່ຕູ້ນີ້ບໍ່ມີເງິນຊື້ໃຫ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ພໍ່ກໍບໍ່ໄດ້ຝາກເງິນມາໃຫ້ເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍທຳງານຍັງບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ.
ເພິ່ນກໍຫາໄປນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ເພິ່ນກໍຫາໄປທຳງານພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງບໍ່ໄດ້ເຫິງ ກໍຍັງບໍ່ມີເງິນ. ເພິ່ນກໍໂທມາຫາຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ກໍໄດ້ຄຸຍນຳເພິ່ນຢູ່.
ໂດຍ.
ກໍໄດ້ຄຸຍນຳເພິ່ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງນ້ອງຜາເພິ່ນກໍໄດ້ຄຸຍນຳພໍ່ຢູ່ ເພາະວ່າທາງແມ່ຕູ້ໂທຫາ ກະໂທຫາທາງແມ່ຕູ້ພີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ອໍ ກະເຈົ້າກໍໄດ້ຄຸຍ ເພິ່ນກໍບອກເຈົ້າຢູ່ແລ້ວວ່າ ເອີ ຢ່າດື້ເດີລູກເດີ ຢາກຊັ້ນຢາກຊີ້ ເພິ່ນບອກກໍບໍ່? ເພິ່ນກໍດື້ ເຈົ້າກໍບໍ່ດື້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າກໍຄືວ່າແຫຼະເນາະ ຄືນ້ອງຫຼ້າເພິ່ນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ອາຍຸ 8 ປີໜຶ່ງແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮູ້ຈັກຄວາມກັນຍັງນີ້.
ໂດຍ.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກຳລັງເປັນຕາແພງ. ທາງນ້ອງຜາກໍໜ້າສົງສານເພິ່ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ບໍ່ມີ ແມ່ກະຖິ້ມໄປແຕ່ຍັງນ້ອຍພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າວ່າບໍ່ເກີດມາກະນ້ອງໃຫຍ່ມາກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນໜ້າພໍ່ ບໍ່ເຄີຍເຫັນໜ້າແມ່ນັ້ນແຫຼະ ກໍຖືວ່າໃຫ້ຍາຍລ້ຽງຕະຫຼອດ ຈົນອາຍຸ 8 ປີນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພິ່ນກະຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍໆ ທາງນ້ອງຜານີ້ກໍຄືຊິບໍ່ຂີ້ດື້ປານໃດດອກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະເປັນຄົນທີ່ວ່າ ຄັນວ່າເພິ່ນເຄີຍເຂົ້າກ້ອງບ່ອຍນີ້ ເພິ່ນຄືຊິເວົ້າເປັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຄືຊິແບບມີຄວາມສະຫຼາດສະຫຼຽວຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າທາງນ້ອງເພິ່ນກະເປັນຄົນທີ່ຄຸຍເກັ່ງຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮັດວຽກຊ່ວຍຍາຍ ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳ ຫາຟືນຫາຫຼົວ.
ໂດຍ.
ອໍ ไปหาฟืน เจ้าก็หามาได้บ่
โดย
โอ้ ก็เอามัดน้อยเนาะ
โดย
เฮาก็บ่เอามัดใหญ่ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ความยายสอน ยายพาไปหาบก็ไป หาบหยังก็ไปบ่
โดย
โอ้ ยายพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
โดย
สอนยาย ยายก็เฒ่าแล้วบ่
โดย
โอ้ ยายก็เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางยายก็เฒ่าแล้ว กะทางน้องผาก็ยังน้อยอยู่พี่น้องเอ้ย เจ้ามีพี่น้องจักคนน่ะ บ่มี
โดย
โอ้ เป็นลูกคนเดียว พ่อแม่ถิ่มไปหมดพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่มีพี่น้อง ก็อยู่กับลูก อยู่กับยาย กับอาวกับอานี่แหละเนาะ
โดย
อยู่กับอาวกับอา ทางน้องผาก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ FC ท่านใดเห็นน้องผาอีตนสงสาร ทางน้องเพิ่นอยากให้น้องได้ฮ่ำได้เฮียน น้องเพิ่นกะบ่มีเงินซื้ออุปกรณ์การเฮียนพี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่าจั่งใด FC ท่านใดเห็น หรือว่าผู้ใหญ่ท่านใดเห็นอยากช่วยเหลือทางน้องผา ก็ติดต่อทางช่องบ่าวบอยได้พี่น้องเอ้ย ทางว่าทางน้องผาก็อยากเฮียนหนังสืออยู่ เงินคำก็บ่ค่อยมีเนาะ เวลาไปโรงเรียนก็ยายให้มื้อละ 1,000 กีบพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายายก็บ่มีเงิน บ่มีคำนั่นแหละพี่น้องเอ้ย จักสิหาเงินหาคำมาแต่ไสนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางยายนี่ก็เฒ่าแล้ว คันพ่อบ่ส่งมาให้ก็เพิ่นบ่มีเงินให้เนาะ
โดย
อ๋อ อยากกินขนมข้าวต้มก็บ่ได้กินนำหมู่ เบิ่งหมู่
โดย
โอ้ เบิ่งหมู่ เฮาบ่อยากบ่เวลาเห็นเพิ่นกิน
บ่
บ่อยาก
โดย
หมู่กินเฮาก็ย่างหนีก่อนเนาะ
โดย
ทางน้องผาหมู่กินก็ย่างหนีก่อนพี่น้องเอ้ย ก็บ่เบิ่งหมู่หั้นนะ ก็น่าสงสารอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าย่างไปอยาก พอดีอยากเฮียน น้องเพิ่นก็ว่าเฮียนเก่งอยู่พี่น้องเนาะ อ่านได้อยู่บ่น้องละ
โดย
โอ้ อ่านก็ได้ เฮ็ดเขียนหยังนี่ก็ได้
โดย
โอ้ เราเฮ็ดเลขเฮ็ดหยังนี่ก็พอได้บ่
โดย
อ๋อ บ่มีไผบ่แบบว่า ไปเบิ่งไปจอบเบิ่งของหมู่บ่
บ่
อ๋อ บ่ได้ไปจอบเบิ่งของหมู่ ย้านว่าไปฮอดโรงเรียนเบิ่งเห็นหมู่อันนั้นก็ไปเบิ่งของหมู่ มีแต่เฮ็ดเอง
โดย
โอ้ เคยได้หมากหยังสูงสุดที่ว่าเฮาไปเฮียน
หมาก 10
หมาก 10
โดย
ป้า พี่น้องเอ้ย ถือว่าเก่งเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอด เฮ็ดหยังก็เป็นหมาก 10 หมดบ่ หรือว่ามันก็มีอยู่บ่แบบว่าเฮาได้น้อยที่สุด แบบเป็นบางเทื่อ
บ่
มีแต่หมาก 10 อย่างเดียว
โดย
โอ้ น้องเพิ่นถือว่าเก่งพี่น้อง ความฉลาดเนาะ
โดย
ฉลาดพี่น้อง อยู่ประเทศหยังได้หมากสิบเก่ง อ่าน แบบว่าอ่านหนังสือนี่ก็พออ่านได้เนาะ แต่ว่าเขียนหยังก็งามบ่ เจ้าเขียนตัวหนังสือก็ โอ้ งาม เก่ง ทางน้องเพิ่นก็อยากเฮียนหนังสือ คันยายบ่ให้เข้าโรงเรียนนี่สิเฮ็ดแนวใดเลย สิไห้บ่ หรือว่าแนวใด
บ่ไห้
บ่ไห้ เพราะว่าเฮาบ่มีเงิน อ๋อ ทางน้องเพิ่นบ่มีเงิน ถ้าว่าสมมุติว่ายายบ่ให้ไปโรงเรียน บ่มีเงินไป ก็บ่ได้ไป ก็บ่เป็นหยังเนาะ
โดย
โอ้ FC ท่านใด ผู้ใหญ่ท่านใดอยากให้น้องเฮียน ก็ติดต่อมาได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าย่านว่าปานนั้นยายบ่มีเงินบ่มีคำ อยากให้น้องเฮียน น้องก็อยากเฮียนอยู่เนาะ โอ้ ถ้ามีเงินก็สิได้เฮียน ถ้าบ่มีก็บ่ได้เฮียน ยายบ่มีเงินซื้อให้เนาะ
โดย
โอ้ พี่น้องเอ้ย ทางยายบ่มีเงินซื้อก็บ่ได้ไปโรงเรียน เพราะว่าทางน้องผาก็นี่แหละพี่น้องเอ้ย อยู่กับยาย ยายเป็นคนเลี้ยง แม่ก็ถิ่มไปแต่ยังน้อย น่าสงสารพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวก็สิบ่เว้าหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สงสารน้องเพิ่น แบบว่าน้องเพิ่นก็เป็นคนที่ว่า ยังบ่เคยเข้ากล้องนะ ครั้งแรกที่เฮามาถ่ายนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่แถวบ้านนี่แหละ แต่ว่าน้องผาเนาะ ชื่อเจ้า อายุ 8 ปี โอ้ สู้ๆ เด้อน้องหล่าเด้อ
โดย
ทางบ่าวก็สิได้ลาน้องผา วันนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ก่อน พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิได้ลาพี่ลาน้องลง หรือว่าจั่งใด ทางน้องผากะ ทางเฮาก็สิให้เป็นกำลังใจให้น้องผาสู้ต่อไปเนาะ ถ้ามีโอกาส ถ้า FC ท่านใดเห็นใจน้องผา เห็นบ่าวบอยลงคลิปไป อยากฝากเงินช่วยเหลือทางน้องผาก็ได้พี่น้องเอ้ย หรือว่าเล็กๆ น้อยๆ เนาะ ซื้อมิกซื้อซอให้น้องเพิ่นได้เฮียนหนังสือนี่แหละ สิเข้าเร็วๆ นี่เนาะ โอ้ ก็ถือว่าบ่เฮิงพี่น้องเอ้ย ก็สิเข้าโรงเรียนแน่ ย่านว่ายายบ่มีเงินส่งเฮียนเนาะ
โดย
น่าสงสารพี่น้องเอ้ย ก็อยากเข้าโรงเรียน ทางบ่าวก็สิได้ลาน้องผาลงเพียงเท่านี้ กับคำว่า สวัสดีและสบายดีเด้อ สบายดี โดย